Till the end, knowing who I am, I make the battle of the honor, soldiers never cry.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็ ห้ามดุ้งนะครับ ถ้าใครติดตามผมมาอย่างยาวนานนะครับก็จะรู้ว่า คนอย่างผมเนี่ยไม่มีดุ้ง
Or
react เอาผม react เขาอีกทีนึงใช่ไหมเนี่ย
It's a really scary game.
Died, Soda. People died, Chance.
เอาไม่ใช่ อาจจะมีบ้างสักครั้งแหละจะว่าไปภาคแรกผมก็เล่นไม่จบนี่หว่าอุ้ยเชี่ย ผมไม่เคยดุ้งนี่ครับ มันรวมฉากดุ้งพี่แกต้องดุ้งเอ้ยเหี้ย โอเคผมดุ้ง <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพยายามห้ามดุ้งกันไป ฮะเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ว้าว ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้เดี๋ยวทำไมเสียง
Shh.
เสียงนาฬิกาเฉยๆดุ้ง เฉย เสียงใครเดินมาเอา
Oh my god. It's fine, it's fine.
ไม่ เป็นไร นะ
Just a test.
เขาเราทดสอบเฉยๆทดสอบเฉย
It's just a test. Just a test. It's just a test.
กลับไปนอนซะ
What are you protecting us from? It's just a test.
ฮะ
We're fine. I'm just testing. Holy test. Holy.
โอเคผมจะใส่ตัวเลขให้นะครับ คราวที่แล้วก็ เอาเป็นว่าใส่ตัวเลขดีกว่าเนี่ยมันจะเป็นการเตือนภัยท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะได้แบบว่าไม่ตกใจมากเนี่ยส่วนผมเนี่ยสงสัยต้องรับเต็มๆเอาลาสเหรอ ไม่ใช่ฮะ Resident Evil 7จริงด้วย เดี๋ยวนะแบบนี้อย่าบอกว่า VR นะ VR จริงด้วยนะครับ แม่ง
A photo of somebody's wife.
โอเค ตะกี้ผมไม่ดุ้งตะกี้ผมไม่ดุ้ง ตะกี้ผมก็ไม่ดุ้ง
Object.
เกมอะไรวะ ครับคล้ายครับคาว่าเคยเห็นให้เกมอะไรก็ไม่รู้ แต่พ่อใหญ่นี่รู้สึกว่าจะเล่นเกมดุ้งเยอะเหมือนกันนะครับ
I knew something was gonna happen. I thought something was gonna poke out.
อือฮึ
Yellow. I mean, that's unfortunate. That's unfortunate. That.
โอเค part นี้ผมไม่ค่อยดุ้งแฮะ เดี๋ยวมึงได้ดุ้ง
Three.
อือหือ
No number on there. Okay, we've got one digit of the code.
<laughs> ผมรู้แล้วทำไมท่านผู้ชมถึงชอบดูคนดุ้ง เนี่ย เป็นแบบเนี้ย ผมก็เลยชอบดูไปด้วยเลยเนี่ย โอเค ออกอย่างเร็วนะครับ VR อีกแล้ว เกมเดิมนะครับ Resident Evil 7 ทำไมมันไม่มี ฟังก์ชันเปิดแฟลชยาวๆวะ
I have to go to the fuse box. I can't. I hate this.
โอเค อือฮึเอาเดี๋ยวเกมเนี้ย กำลังจะพูดนะว่าเกมแบบนี้มันทำให้คนดุ้งได้ด้วยเหรอ เสียงแม่งยังดัง โอเคนะครับ เขาก็ unexpected เขาก็น่าจะเข็มขัดสั้นเนี่ยแบบนี้
More?
ฮะ นะครับ กุญแจลิฟต์
Can I? Okay. You have to examine it to pick it up. Aha!
อ่าฮะ
I'm learning the rules. The rules of the road. Okay. Ah!
ผมไม่ค่อยดุ้งยังไม่ค่อยดุ้งไม่ค่อยดุ้ง ท่านผู้ชมละดุ้งไปกี่ตาดแล้วเนี่ย ตาดกันเลยทีเดียว โอเค
Something appears to be, but it's the white key, man.
อืมอืม
Fuck this game, we're not playing this.
อืมอืม
Fuck this game, we're not playing this.
พ่อไอ้นี่เอาผมไป2ตาดแล้ว <laughs> 7 days เหรอ อย่างที่เขาพูดนะครับ ไม่เล่นดีกว่า <laughs> โอเค
Oh my fucking god! What the fuck, bro?
อ่าฮะ
Jesus!
อันนี้คล้ายๆแพ็กแมนนะครับ โอเค หายไปแล้ว
It's still following me. Oh no!
มันจะจัดตก อ้าว ตัน พะลุได้ โอเค
It's still coming!
อยู่ทางไหนเถอะ
Ah! What am I doing?
<laughs>
Run! Dude! Oh shit!
โอเค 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 มันจะจำตรงไหน
Oh my god, I'm dead!
<laughs> นอกจาก
What
เรียบร้อยเรียบร้อย
am I doing? No!
นอกจาก ท่านผู้ชมจะชอบดูคนดุ้งแล้วผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบดูแนวนี้นะ อะไรวะ เอาลาดไม่ใช่ลาโดบัส ใช่ไหมวะ น่าจะใช่ อะไรอ่ะ โอเคพันแผล เกมนี้อีกแล้วเกมนี้เกมอะไรวะ <laughs> เฮ้ยเกมนี้เกมอะไรวะเฮ้ย อยากลองเล่นเหมือนกันนะ ดัง ดิดเลตครอสเพย์เหรอ โอเคเดี๋ยวผมลองไปหาดูทีหลังนะครับทำไมมีแมงมุมมา jump scare แบบนี้วะ
It's Bashi time.
Yo! Oh!
อะไร อะไรอ่ะ
What the fuck?
เกมนี้มันก็
Oh, the door's open.
คนที่เป็นโฟเบียทะเลเนี่ยไม่สมควรเล่น อย่างผมนี่หรือเปล่า ผมโฟเบีย ว่า
Oh my, you cunt, bitch, little fucking goblin motherfucker.
อย่าด่าผีดิ
Be moved around.
โอเคไม่เจอเอาอีกแล้ว
What the fuck?
ฉากนี้อีกแล้ว
Fucking like the handle and shat it out.
จะเอ๋
Holy fuck, what was that shit?
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
What the fuck? <laughs> What the fuck? I was not <laughs> expecting.
All right, fuck it. Bye.
เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว
<laughs> Wait, what is this for?
เกมอะไรวะอยากรู้จัง
Let me guess.
แอกนั่นกูวะ <laughs> ทำไมอ่ะเฮ้ยอยากรู้ว่าเกมอะไรวะ วัน หลังจะได้หาเล่น
I think that's the steam in that section.
นะครับ
I'm not sure what that scurrying was. He's here. Oh yeah!
โอเคไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อันนี้ เปียดหัวลำโพงนะครับ ใช่ไหมวะ ไม่ใช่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 เกมอะไรก็ไม่รู้ ถึงกับต้องเปิดเพลง พ่อใหญ่คนเดิมหรือเปล่าโอ้ เปลี่ยนคนแล้วนี่ครับ โอเครู้สึกว่าจะเป็นการวางแผนการเล่นที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็โดนจาก อันนี้เกมอะไรวะ ทำมาจาก mod Half-Life หรือเปล่าจำไม่ได้ โอเคเห็นตัวอะไรไหมเนี่ย ไม่ใช่มีอะไรแปะประตูอยู่อ่ะเดี๋ยวมันตัวอะไร ไม่ พีทีเหรอ เฮ้ยทำไมเกมนี้มาบ่อยจังวะ โอเคเรารู้นะครับว่าแมงมุมมันจะมา อ่าฮะ เอาเข้าไป
Fuck yeah, baby.
1 2 3
Oh, it's behind it.
อ๋อเกมนี้อีกแล้ว อะไรอ่ะ
Moon has face.
The Moon ของ Dead Space เลย
Ah!
สกาย เล
Got the bird.
อือฮะ
Die.
Not making that mistake again.
จำยังไง รอดูอยู่นะ
All right.
หืม
Oh, what the? What, dude? What the heck was that?
<laughs> เกมมันบั๊กนะครับเกมมันบั๊ก
Yo! Oh my God!
คุณ ยายไฮสปีดนะครับตะกี้
That was scary!
เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ part นี้ผมว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมโดนไป 3-4 ดอกเองอะ ไม่เหมือนอันก่อนครับอันแรกอันสองนี่โดนเกือบทุกดอก ท่านผู้ชมล่ะโดนไปกี่ดอกนี่ครับคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้นะครับโอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ไอ้ที่มันได้จริงๆนี่ก็ 3-4 อันจริงๆเลยเนาะที่เหลือก็เพราะว่ายังจิบๆอยู่นะแต่ไอ้เกม 8 บิตแต่กี้เกมอะไรวะอยากรู้ใครรู้คอมเมนต์เนี่ยโอเคก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้
Fighting till the end, knowing who I am. I'm made for battle of the honor. Soldiers never cry. Fighters won't get tired. Fighting till the end.